ผมได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ยเดินเข้ามายังพื้นที่พักค้างแรมชั่วคราวผมนะหรือว่าพื้นที่ที่ผมผูกเปอยู่เนี่ยเสียงมันเหมือนกิ่งไม้หักไล่มาจากไกลๆนะไกลๆแก๊บ แก๊บ แก๊บ ไล่มาจนใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆด้านบนด้านบนหัวผมนะไม่รู้ว่าหูฝาดหรือว่าเสียงอึ่งมันผสมผสานกันอะไรแล้วแต่พี่ๆจะคิดนะครับแต่ส่วนตัวผมนะในวินาทีนั้นที่ผมอยู่นะผมมองตรงว่าผมได้ยินและผมก็ตื่นมาคุยกับพี่ๆว่าผมเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างนะครับสวัสดีครับพี่ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะฮะ คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวนะฮะคลิปที่ผมไปหาอึ่งตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะฮะ มาดูกันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับในค่ำคืนนั้นทำไมผมถึงจะต้องรีบออกมาจากพื้นที่นะฮะในช่วงยามวิกาลนะฮะ ผมขอเล่าเท้าความก่อนเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่เคยดูคลิปตอนที่หนึ่งสี่ห้าเนาะสาเหตุของคลิปหนึ่งสี่ห้านะครับก็คือเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วงบ่ายนะครับจนถึงช่วงเย็นนะฮะทำให้ผมเนี่ย รับรู้ว่าจะมีการออกมาของอึ่งเผาหรือว่าอึ่งป่าขวดนะครับออกมาผสมพันธุ์ออกมาวางไข่ตามฤดูกาลนะครับหลังจากที่จำศีลมานานพอสมควรอันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติและผืนป่าที่ผมไปนะครับไม่ใช่ผืนป่าอุทยานหรือว่าเป็นผืนป่าเขตห่วงห้ามเป็นพื้นที่ทำกินของชาวบ้านสามารถจับสัตว์ได้นะครับพอฝนตกตกอย่างหนักเลยนะผมก็เตรียมไฟฉายเตรียมของเตรียมตะข่ายเตรียมถุงนะครับไปใส่อึ่งไปหาอึ่งนะปรากฏว่าช่วงที่ผมเดินไปนะครับจะมีการเข้าไปในพื้นที่เนี่ยสามครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยผมเข้าไปหาอึ่งเดินเข้าไปก็ค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆนะครับตามเส้นทางไปเจอแหล่งน้ำนะครับ ที่มีอึ่งร้องกันแบบอื้อหือ พี่พี เอฟ ซี ยังคอมเมนต์เลยนะว่าเสียงอึ่งเนี่ยครับร้องป่าละงมเลยนะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับแต่สิ่งกลับกันที่ผมเห็นนะครับก็เห็นเป็นบางตัวนะครับได้ยินแต่เสียง ไม่รู้ว่าตัวอยู่ไหนนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะฝีมือผมยังไม่เชี่ยวชาญหรือว่าชำนาญพอเนาะและการไปในค่ำคืนนั้นนะครับผมก็ไปแบบโดยไม่ทันตั้งตัวเนาะ ก็ไปด้วยมือเปล่าเลยสองมือกับถุงใส่หนึ่งถุงนะครับ จริงๆอ่ะครับการหาอึ่งนะครับ ตามที่พี่ๆแนะนำหรือว่าตามทั่วไปแล้วเนี่ยเมื่ออึ่งนะครับมันอยู่ในน้ำเนี่ย เราจะต้องใช้สวิงซ้อนใช่ไหมครับวันนั้นผมไม่ได้เอาสวิงไปนะ พอไปถึงแหล่งน้ำปุ๊บนะครับผมก็ดูลู่ทางนะครับ ค่อยๆเช็คน้ำว่ามันจะลึกไหม มันจะเป็นโหลมมากแค่ไหนนะฮะพอเช็คเสร็จเนี่ยผมก็ถอดรองเท้าเดินลงไปในแอ่งน้ำนะครับเดินตามเสียงอึ่งไปเพื่อที่จะจับมาต้มกินนะครับกะจะต้มสักหม้อนึงเนาะในตอนนั้นนะครับในจิตใจในสิ่งที่ตนเองคิดเนาะก็กะว่าไม่ได้เอาเยอะอะไรเพราะว่าผมเนี่ยก็หาไม่ค่อยเก่งเหมือนปรมาจารย์หรือคนที่เชี่ยวชาญชำนาญเนาะเอาแค่แบบพอกินพอไปได้พอให้ครอบครัวอะไรประมาณนี้เนาะไม่ได้หวังอะไรมากมายแต่เผอิญนะครับจับจับไปแล้วเนี่ยเนาะอึ่งมันเยอะจริงๆครับผุบตรงนู้นโผล่ตรงนี้นะครับผมก็ได้ไปหลายตัวนะครับในช่วงแรกเนาะก็จะมีจับหลุดมือบ้างนะครับพี่ๆจะสังเกตเนาะมันก็จะยุบน้ำหนีลงไปมุดน้ำหนีไปบ้างนะครับการจับมือเปล่ามันก็จะลำบากนะอย่างที่เห็นแต่ยังไงเนี่ยผมก็ได้นะครับพอที่จะต้มกินและหม้อนึงเนี่ยสบายใส่ใบมะขามอ่อนยอดมะขามอ่อนเนี่ยรับรองนะครับกลืนน้ำลายแน่ๆนะก็ต้องขอบอกตรงนี้นะครับว่ามันเป็นวิถีชีวิตนะครับพี่ๆส่วนท่านใดที่สงสารหรือว่าท่านใดที่อยากจะให้ปล่อยมันไปนะครับผมบอกตรงว่าผมเอามาแค่พอกินนะครับไม่ได้เอามาขายหรือว่าทำเป็นธุรกิจอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะอยากให้พี่ๆทุกท่านเข้าใจนะกับบางท่านนะที่ยังไม่เข้าใจในตรงนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะเห็นใจนะครับโอเคครับหลังจากนั้นนะผมได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็โอเคละพอและเราขึ้นไปดีกว่าขึ้นไปแล้วก็หาที่พักที่ผูกเปที่พักผ่อนชั่วคราวนะครับพอได้ที่ได้พื้นที่นะครับข้างแหล่งน้ำเนาะมีเสียงน้ำไหลดังสนั่นเลยครับผมก็จัดเจนนะผูกอึ่งไว้กับต้นไม้นะครับเอาถุงกันเนี่ยผูกไว้เนาะแล้วก็กางเปผูกไฟชีตอะไรต่างๆนานาทั่วไปนะครับหลังจากทำอะไรเสร็จนะครับผมก็เข้ามาพูดคุยกับพี่ๆเนาะนอนพักผ่อนไปนะครับแล้วเผอิญว่าเอ๊ะเดี๋ยวตัดสินใจนะยังไงไม่รู้นะครับพี่ๆมันอยากออกไปเอาอีกอะด้วยว่าเสียงอึ่งมันระงมหรือว่าตอนนั้นเราไม่มีสติหรือเกิดความโลภนะผมคิดว่าตัวเองอาจจะเกิดความโลภครอบงำนะครับเหมือนสมมุติว่าถ้าเกิดเราเจอเงินเยอะๆหรือว่าเจอสิ่งของที่มีค่ามากๆนะครับมากองอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยผมบอกตรงว่ามันต้องใช้จิตสำนึกหรือว่าใช้สตินะครับในการตัดสินใจมากๆนะครับกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราและสิ่งนั้นนะครับมันไม่ใช่ของเราด้วยเนี่ยพี่ๆครับมันเหมือนว่าคนเราเนี่ยมันได้อะไรง่ายๆนะครับมันก็อยากจะได้หมดเลยเนาะผมต้องยอมรับเลยว่า คลิปนั้นเนี่ยผมพลาดจริงๆนะแต่ก็ มันผ่านไปแล้วเนาะก็หวังว่าพี่ๆทุกท่านนะจะให้อภัยผมแล้วก็ ให้โอกาสผมเนาะหลังจากนั้นเนี่ยครับด้วยความอยากได้นะผมก็กลับเข้าไปดูอึ่งอีกเนาะกลับไปอยากจะแก้มืออยากจะลองจับด้วยมือเนี่ยมันน่าจะออกมาอีกอ่ะคือเสียงมันดังระงมผ่านไปกี่นาทีกี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็ยังดังระงมเนี่ยแบบ เหมือนมันมาร้องใกล้ๆนะครับ เหมือนมันมาหาคู่นะผมก็ตัดสินใจเดินเข้าไปหาครับแต่ในช่วงที่สองนี่เนาะตอนที่ผมเข้าไปนะพี่ๆมันคนละอย่างกับที่ผมเข้าไปครั้งแรกเลย ผมเข้าไปครั้งแรกนะพี่ๆสังเกตจะเดินสบายเดินราบลื่นเลยครับไม่มีอุปสรรค แต่พอครั้งที่สองเนี่ยผมกลับเข้าไปกลับไปเจอหนามเกี่ยวมากมายเกี่ยวหัวมั่งเกี่ยวหมวกเกี่ยวเสื้อครับดึงไปดึงมาหาทางเข้าไม่เจอนะผมบอกตรงวินาทีนั้นเนี่ยผมก็เริ่มสับสนแล้วว่าเฮ้ย เราจะกลับดีไหมวะ คงจะไม่โอเคแล้ว มันเหมือนมีอะไรบางอย่างมาเตือนนะแต่ ในด้านมืดเนี่ยมันก็อยากจะไปดู อยากจะไปเห็นว่าเอ้ยมันจะเยอะหรือเปล่าถ้ามันเยอะเนี่ยเราน่าจะได้อ่าอึ่งเนี่ยต้มกินอีกเยอะนะครับ ต้มกินอีกหลายหม้ออะไรประมาณนี้เนาะ ก็พยายามเข้าไป สุดท้ายนะครับเดชะบุญผมเข้าไปได้นะครับไป เจอพื้นที่นะครับไปเจอแอ่งน้ำเหมือนเดิมเนาะ ผมก็พยายามจับนะครับ อ่าก่อนจะเจอแอ่งน้ำเนี่ยก็เจอตัวนึงเลยนะอยู่บนบกนิ่งๆเลยจับได้โอ้โหไข่เต็มท้องเลยพี่ดีใจมากนะตอนนั้นแบบ หืมอึ่งอย่างนี้ไข่เต็มท้องนะถ้าเกิดสมมุติเอาไปขายเนี่ยบอกตรงว่าราคานะจากที่พี่ๆ เอฟ ซี คอมเมนต์นะครับตอนนี้อยู่โลละสี่ร้อยเนี่ยแพงมากนะครับเรียกว่าเยอะกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกอะ การทำงานของเราเนี่ยไปจับอึ่งแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับเท่ากับว่าผมเนี่ยทำงานแปดชั่วโมงเลยนี่คือสิ่งที่ผมเปรียบเทียบให้พี่ๆทุกท่านฟังนะครับหลังจากจับตัวด้านบนเสร็จนะก็ลงไปจับด้านล่างนะครับด้านล่างในแอ่งน้ำมา จับได้มาสักพักก็เหมือนเดิมครับพี่ๆ ไม่ได้นะครับคือ มันไม่ค่อยมีแต่เสียงเนี่ย มันก็ยังดังอยู่นะครับผมก็ยังไม่เข้าใจเนาะ ก็ปล่อยไปนะครับผมก็เดินกลับมานะครับเดินกลับมาเอ๊ะกลับมาเสร็จ หลังจากนั้นครับพี่ๆ เรื่องราวมันเกิดขึ้นในระหว่างที่ผมเนี่ยเอาอึ่งไปผูกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพอเอาอึ่งไปผูกเสร็จปุ๊บผมก็กลับเข้ามานอน แล้วมาพูดคุยกับพี่ๆข่มตาหลับอะไรเล็กน้อยเสียงอึ่งก็ยังระงมอยู่ทั่วทั้งป่านะครับสองเซลล์ประสาทหูผมเนี่ยยังรับรู้ว่ามีอึ่งเนี่ยร้อง เหมือนมีอึ่งอยู่ใต้เปเป็นสิบสิบเป็นร้อยๆตัวนะพี่ๆนะอันนี้ผมพูดจริงๆนะหลังจากผม เผลอหลับไปข่มตานะประมาณสักห้าทุ่มเนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือน มีอะไรบางอย่างเนี่ยเดินเข้ามายังพื้นที่พักค้างแรมชั่วคราวผมนะหรือว่าพื้นที่ที่ผมผูกเปอยู่เนี่ย เสียงมันเหมือนกิ่งไม้หักไล่มาจากไกลๆนะไกลๆแก๊บ แก๊บ แก๊บ ไล่มาจนใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆด้านบนด้านบนหัวผมนะ คือไม่รู้ว่าหูฝาดหรือว่าเสียงอึ่งมันผสมผสานกันอะไรแล้วแต่ พี่ๆจะคิดนะครับแต่ส่วนตัวผมนะในวินาทีนั้นที่ผมอยู่นะ ผมมองตรงว่าผมได้ยิน และผมก็ตื่นมาคุยกับพี่ๆว่า ผมเริ่มรู้สึกว่า มีอะไรบางอย่างนะครับ มันผิดปกติ รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคแล้ววินาทีนั้นเนี่ยในใจลึกผมก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเฮ้ย มันมีอะไรเกี่ยวข้องกับการที่เราไปเอาอึ่งเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าเป็น เรื่องราวอะไรบางอย่าง ที่เราลืมไหว้เจ้าที่ เราไม่ได้มาทำอาหารกินด้วยอยู่ๆมานอนเลยแต่ผมก็ยกมือไหว้นะฮะผมก็ยกมือไหว้นะผมมองตรง ผมก็เอ๊ะไม่น่ามีอะไรก็เลยปิดกล้อง กลับไปนอนต่อ ก็ไม่ได้อะไรมากมายครับนอนไป หลับไปประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับตีหนึ่งกว่าๆนะพี่ผมสะดุ้งตื่นนะ ถามว่าที่สะดุ้งตื่นมาเนี่ย เสียงอึ่งก็ยังระงมอยู่นะพี่ ยังระงมเหมือนเหมือนผมนอนอยู่ในดงอึ่งเป็นสิบเป็นร้อยตัวเป็นพันตัวนะครับสาเหตุที่ผมตื่นมาแล้วก็วนกวายนะครับพี่ๆเพราะมีคนมาทวงนะทวงอึ่งที่ผมไปจับในครั้งที่สองนะบอกว่ามึงเอามาเกิน ผมก็รู้เลยว่านี่คือสิ่งที่ผมผิดพลาดไป หรือว่าจิตใจหัวสมองผมจิตวิญญาณผมคิดไปเอง อันนี้ก็พูดแบบกลางๆนะครับฟังหูไว้หูก็อยากให้พี่ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยเนาะพี่ๆเชื่อไหมในช่วงที่ผมก่อนที่จะสะดุ้งตื่นเนี่ย มีลุงนะครับ ลุงแก่ๆเลยอะ เดินมานะครับเดินมายังเปผม เดินมาทักผม ไอ้หนุ่ม มาทำอะไรแถวนี้ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเสียงใครมาเรียกเหรอวะ แต่เขาไม่ได้เรียกชื่อผมนะเรียกไอ้หนุ่ม มาทำอะไรแถวนี้ ผมก็ไม่ได้ตอบนะ เขาก็ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม สักพัก รู้สึกเหมือนจะเดินมาเคาะเปนะครับเดินมาเขย่าเปอย่างเงี้ยผมก็ตื่นส่องไฟไปเฮ้ยลุงลุงมาทำอะไรเนี่ยลุงก็อยู่แถวนี้ลุงมาหาอึ่งเหมือนกันลุงมาดูอึ่งอะไรประมาณนี้นะผมก็บอกโอ้ลุงมาทำอะไรดึกดื่นนี้เอาได้กี่ตัวอะไรกี่ตัวลุงก็ก็ไม่ยอมตอบ แล้วแกถามผมว่าได้กี่ตัวผมโอ้ยเนี่ยได้ไม่เท่าไหร่ครับลุง พอต้มได้สักหม้อนึงมั้ง ลุงก็บอกขอดูหน่อยได้ไหมผมก็บอกได้ลุงได้โหพูดอะไรขนลุกนะพี่ แต่ผมบอกลุงมาทำอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยดึกดื่นดึกดื่น มันน่ากลัวเนี่ยอันตรายนะลุง ผมก็กลัวเหมือนกันเนี่ยลุงมาอย่างเงี้ย ลุงบอกเอ้ยไม่เป็นไร ลุงอยู่แถวๆนี้เนี่ยสักพักลุงแกก็เดินไปตรงที่ผมผูกอึ่งไว้เนาะ แกก็เดินไปเปิดเลยผมยังไม่ทันได้เปิดนะแกก็เปิดดูโอ้ ได้หลายตัวนี่ อีกสองตัวนี่มันไข่นะเนี่ยใช่ตัวที่ไปเอามาใหม่ไหมผมสะดุ้งเลย ลุงรู้ได้ไงที่ผมไปเอามาใหม่ ผมบอกเอ้า ลุง ลุงรู้ได้ไงว่าผมไปเอามาใหม่เนี่ย ลุงหันมาครับแล้วก็บอกว่า ก็กูอยู่นี่ กูดูแลพวกมันอยู่ผมสะดุ้งเลยเฮ้ย ขนลุกกันพี่สะดุ้งบอกเฮ้ย มึงรีบเอาไปคืนเลยพี่ๆครับวินาทีนั้นเนี่ยผมสะดุ้งตื่นเลยนะครับแล้วก็รีบเอาอึ่งไปคืนนะโดยที่ไม่ได้ถามลุงอะไรมากมายนะครับไปเลยครับเอาอึ่งไปคืนเลย แล้วจากนั้นนะครับผมก็มารู้ตัวว่า อ๋อ มันเกิดจากความโลภของเรานี่เองเนาะคือครั้งแรกเนี่ยผมบอกกับเจ้าที่เจ้าทางนะว่าอ่าลูกช้างนะครับมาขออึ่งไปกินหน่อยนะแกงสักหม้อนึงต้มสักหม้อนึงอะไรประมาณนี้เนาะขอไม่มากไม่มายไม่ได้จะเอาไปค้าขายอะไรนะสุดท้ายนะครับครั้งที่สองนะผมเกิดจากความโลภนะครับยังเข้าไปเอาอึ่งอีกและสุดท้ายนะครับได้มาสองตัวครับพี่ๆทั้งๆที่เสียงอึ่งเนี่ยลังงมทั้งป่านะครับวันนั้นเนี่ยสรุปเนี่ยผมได้มาประมาณแปดตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับได้มาแปดตัวจริงๆมีสิบเอาคืนไปสองนะครับได้ประมาณแปดตัวแล้วตัวที่ไข่เนี่ยมีอยู่ห้าตัวครับพี่ๆ อีกสามตัวเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวผู้เนาะผอมๆอ่ะมันมันมันโป่งออกเขาเรียกว่ามันมันพองตัวเนาะ ก็ถือว่าได้มา ผมก็ปล่อยอึ่งเสร็จอะไรเสร็จนะครับผมก็รีบออกจากพื้นที่เลยนะพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมก็เอาของเนี่ยไปเซ่นไหว้ไปขอขมานะทำขันห้าไปไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวเป็นประสบการณ์ตรงนะครับที่ ผมไปพบเจอมาเนาะผมก็ไม่รู้เลยว่า ลุงแกเนี่ยเป็นอะไรหรือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็น คนที่ดูแลรักษา สัตว์ในพื้นที่นั้นเนาะเพราะบางตำราบางความเชื่อนะครับเขาว่าสัตว์ใน ผืนป่าหรือว่าในพื้นที่ที่มีสัตว์ป่าชุกชุมอยู่เนี่ย ย่อมมีลูกเทวดานะครับ มาดูแลสัตว์ป่าพวกนั้น สมัยก่อนนะครับพรานป่าเนาะเวลาจะไป ล่าสัตว์ป่าหรือว่าไปดักสัตว์นั่งห้างอะไรพวกนี้ก็ต้องขอลูกเทวดาขอเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาสัตว์ป่าเนาะ ซึ่ง ผมก็ทำตามประเพณีเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยแต่บังเอิญเกิดจากความโลภนะด้านจิตใจของผมเองนะที่ อยากได้อึ่งเพิ่มมากขึ้นเนาะและโชคดีนะครับที่ผมรอดกลับมามีชีวิตครบสามสิบสองนะครับไม่มีอันตรายไม่เป็นอันตรายไม่โดนงูกัดงูฉกนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วยนะฮะที่แนะนำมาบอก JPC ใส่รองเท้าบูทได้ไหมนะจริงๆเนี่ยผมก็ชอบใส่นะครับรองเท้าบูทนะ ในเวลาเดินป่าเนี่ยแต่มันไม่ค่อยถนัดเนาะ เวลาลงน้ำลงอะไรแล้ว อ่าผมกลับมาใส่เนี่ยในรองเท้าบูทมันเปียกมันแฉะเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่สบายตัวแต่ถามว่ามันปลอดภัยกว่ารองเท้าแตะไหมปลอดภัยกว่าเยอะนะฮะแต่ก็ยังมีนะครับอ่าตามป่าตามเขาเนาะคนที่เขาอยู่ดอยเนี่ยบางทีเขาใส่รองเท้าแตะนะครับผมเคยเห็นนะเคยพบเจอนะครับปีนเขา เดินป่า ใส่รองเท้าแตะครับพี่ สตาร์ทดอยนี่ผมถือว่าโหดแล้วนะ เจอรองเท้าแตะปีนเขาเดินป่านะครับผมเห็นมาแล้วนะ เดินนำทางคนที่ไปเบิกทางวิ่งเทรล อ่าเดินป่าอะไรพวกนี้เนาะคนในพื้นที่บางครั้งเขาใส่รองเท้าแตะเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับแล้วแต่ความถนัดแต่ถ้าเกิดให้เวทระหว่างสองอย่างเนี่ย รองเท้าบูทดีที่สุดเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสไปจับอึ่งอีกผมก็จะพยายามหารองเท้าบูทมาใส่และพยายามหาสวิงมาซ้อนนะครับและโชคดีนะที่ไม่ได้เอาสวิงไปพี่ ถ้าเกิดสมมุติว่า JPC ได้สวิงไปเนี่ย ความโลภความประมาทเลินเล่อเนี่ย มันจะไปถึงขีดไหนนะ ยิ่งมีสวิงเนี่ย สังเกตไหมว่าอึ่งเวลาจะจับในน้ำปุ๊บมันก็ยุบลงน้ำว่ายลงน้ำไปหายเลยแต่เจอสวิงเนี่ยระยะห่างผมเนี่ยกับอึ่งเนี่ยเมตรสองเมตรเนี่ยซ้อนเนี่ยสบายนะได้หลายตัวเลยนะพี่ๆ เรียกว่าได้แบบสิบโลเนี่ยสบายมาก แล้วโลสี่ร้อยอะครับพี่ๆสิบโลก็ สี่พัน แล้วคือเป็นเงินที่เยอะมากนะสำหรับการใช้ชีวิตในพื้นที่ชนบทแบบนี้นะเล่าสู่กันฟังนะพูดถึงความเป็นจริงนะก็เอาแค่พอกินแล้วก็ปล่อยให้เขาวางไข่ตามฤดูกาลนะครับเวลาผมจับได้มายังไม่ได้ ทำกินเนี่ยผมก็จะเอาดินเนี่ยมาใส่ในอ่างในกระมังนะครับที่ผมจะขังไว้สูงๆหน่อยเนาะ แล้วก็เอาอึ่งใส่ไว้ถ้าจะกินวันไหนนะครับก็คอยเอาออกมาวันสองวันเนี่ยได้เลยแต่ถ้าเกิดเราเอาไปใส่ในน้ำใส่อะไรพวกนี้ทิ้งไว้นะครับอึ่งมันก็จะไข่หมดเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมได้มาจากบรรพบุรุษแล้วก็มาแชร์นะครับเผื่อท่านใดที่เพิ่งจะจับอึ่งแล้วก็ อยากลองจับอึ่งเนาะถ้าพูดถึงอึ่งเผาอึ่งปากขวดเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นอาหารนะครับที่สุดพิเศษในรอบปีเรียกว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวเนี่ยแบบสดๆจากธรรมชาติเลยเนาะพี่ๆครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะทั้งหมดหวังว่าผมจะเล่าอย่างครบถ้วนแล้วก็ทำให้ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ยังค้างคาใจกับเหตุการณ์ในคลิปตอนที่หนึ่งสี่ห้านะได้กระจ่างชัดเจนแล้วก็นำเรื่องราวของผมเนี่ยไปเป็นบทเรียนปรับใช้ในการใช้ชีวิตนะครับบางครั้งเนี่ยผมคิดว่าตัวผมเนี่ยสามารถจัดการกับอารมณ์ความโลภจัดการสติได้แล้ว แต่เมื่ออยู่ตัวคนเดียวไม่มีคนมาทักท้วงเนี่ยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะไม่น่าเชื่อครับดีนะที่ออกมาไม่เป็นอันตรายไม่โดนงูกัดไม่โดนแมงป่องต้องขอบคุณพี่ๆครั้งนะที่คอมเมนต์มาด้วยว่าในน้ำเนี่ยบางทีเนี่ยเราไปจับอึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่อึ่งอย่างเดียวนะพี่ๆอาจจะมีสัตว์เลื้อยคลานนะอาจจะมีเจ้าถิ่นนะครับมาหากินอึ่งหาอาหารบ้างอะไรเงี้ยมันก็อันตรายเหมือนกันเมื่อผมกลับย้อนไปดูคลิปตัวเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอืม เราไปได้ไงนะ ก็ ก็ต้องคิดตัวเองว่าเอ้ยเราไปได้ไงวะตอนนั้นนะไปคนเดียวด้วยเนาะแล้วก็ไป จับอึ่งนะอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยากได้เนาะเลยทำให้ผมลืมคิดเรื่องความปลอดภัยนิดนึงมันก็เป็นชีวิตทั่วไปนะครับของชาวบ้านชนบทอยู่แล้วเนาะ บางครั้งเนี่ยอย่างการทำงานนะอันนี้ผมขอเล่าเรื่องส่วนตัวนะครับผ่อนคลายสักหน่อยนะพี่ๆ อ่าพูดถึงเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยบางครั้งนะครับอยู่ชนบทแบบผมเนี่ยเรื่องความอันตรายหรือว่าเรื่องอันตรายต่างๆนานาบางครั้งเขารู้นะครับ แต่มันจำเป็นต้องไปครับพี่ๆถ้าไม่ไปเนี่ยมันก็ไม่รู้จะเอาเงินตรงไหนมาเลี้ยงครอบครัวเอาเงินตรงไหนมากินมาใช้จ่ายนะบางทีเขามีภาระมีลูกมีแม่ต้องดูแลมีรถจะต้องส่งนะไปทำงานต่างแดนอย่างเงี้ยต่างประเทศนะครับถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงแต่ทำไมต้องไปเพราะมันได้เงินดีอาจจะถูกเขาหลอกหรือเปล่าอย่างเงี้ย มันก็เสี่ยงการไปหางานกรุงเทพการไปใช้ชีวิตไปลงทุนต่างๆนานาหรือว่าแม้กระทั่งทำไมต้องทำนาที่บ้านผมทำนาเนาะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดเคยดูไลฟ์สดเนี่ยก็จะรู้นะอ่าทำไมแม่ผมต้องทำนาแล้วทำไม ต้องอ่าเลี้ยงปลาต้องปลูกผักต้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรที่มันมีรายได้มากกว่านี้นะพี่กับสิ่งที่ตนเองมีเนาะ และอีกอย่างนึงเนี่ยการอยู่บ้านเนี่ยผม ได้รับรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากนะถ้าเกิดเราได้อยู่บ้านได้อยู่กับครอบครัวนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเคยไปอยู่กรุงเทพมาแล้ว แล้วไปเจอปัญหารถติดไปเจอปัญหาต่างๆนานาแม้แต่การเข้าห้องน้ำครับพี่ เข้าห้องน้ำผมต้องเสียตังค์นะครับเสียตังค์เข้าห้องน้ำอะฮะ ถ้าอยู่ตามบ้านเนี่ยไม่มีไม่ได้เสียสักบาทนะครับเข้าตรงไหนนี่สบายนะครับตามวิถีชีวิตบ้านเราเนาะอันนี้ พูดใน รูปแบบว่าทำไมบางครั้งเนี่ยมันอันตรายแต่ผมจำเป็นที่จะต้องไป บางครั้งมันอันตราย ทำไม คนทั่วไปเขาจะต้องทำ อย่างไซต์ก่อสร้างขึ้นที่สูงอาจจะตกลงมาหรือว่านู่นนี่นั่น ทำไมเขาต้องทำทำไมเขาต้องไป ก็เพราะชีวิตมันต้องสู้นะครับพี่ๆเนาะ ท่านใดที่กำลังท้อหรือว่ากำลัง เหน็ดเหนื่อยกับปัญหาในชีวิตเนี่ยผมก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับในการใช้ชีวิตในการดูแลครอบครัว ในการที่จะผ่านมันไปให้ได้แต่ละวันนะครับเดี๋ยวขอตัดบทก่อนพูดไปพูดมาก็จะซึ้งแล้วก็โอเควันนี้ก็น่าจะพูดคุยกันประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังกันจนจบจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ ฝากผลงานการเดินป่าของผมด้วยนะฮะ JPC ช่องเดินป่าคนเดียวนะครับก็จะเดินป่าขัดห้างนะครับเที่ยวไป สไตล์ของ JPC จะลงคลิปนะฮะทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับมาพูดคุยแบบนี้บางครั้งไม่ลงคลิปก็อาจจะทำคลิปพูดคุยกับพี่ๆถ้าท่านใดนะชื่นชอบคลิปพูดคุยอย่างนี้หรือว่าอยากจะให้มีสอดแทรกในระหว่างอาทิตย์พี่ๆอาจจะบอกว่า JPC ลงอาทิตย์ละคลิปเนี่ยโอ้โหทำไมช้าจังรอนานแล้วทำไมถึงไม่ทำคลิปนู่นนี่นั่นอะไรครับอยากให้มาพูดคุยเรื่องอะไรหรือว่าใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับผืนป่าอยากจะมาเล่าให้ผมฟังแล้วมาแชร์ในช่องผม ก็ลองติดต่อคอมเมนต์ทางแฟนเพจมาได้ทักแชทเพจหรือว่าทัก ไลน์ โอ เอ เข้ามาได้นะครับอาจจะมีการพูดคุยกันแบบนี้เนาะถ้าพี่ๆทุกท่านชื่นชอบนะครับโอเคหวังว่าทุกประเด็นจะครบถ้วนนะฮะขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมจากใจวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ๆดูแลสุขภาพครับ